ริมจิมยังไม่ได้เป็นผู้ชนะหรอกนะปากี
ถ้าคุณจะมาที่นี่เพื่อพูดจาซ้ำเติมฉัน เวลานี้ไม่เหมาะ
เวลา เป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดยังจำ เรื่องครั้งนั้นเมื่อตอนที่ฉันอยากทำลายชีวิตของเธอได้อยู่ไหมล่ะ วันนี้ มันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอในการต่อสู้ครั้งนี้ เธอคนเดียวไม่มีทางเอาชนะริมจิมได้แน่
ถ้าคุณช่วยฉันแล้วคุณจะได้ประโยชน์อะไร
ฟังฉันก่อน เอาละ ฉันจะเปิดโปงริมจิมฉันจะเล่าให้ทุกคนฟังนาค และทุกคนในครอบครัว จะได้รู้เรื่องทั้งหมดว่าฉันบิดเบือนความจริงและให้พวกเขาได้เห็นหลักฐานว่าฉันเป็นคนบังคับเธอเอง ฉันจะบอกทุกคนว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ เพื่อเป็นการตอบแทน เธอต้องรักษาเสียงของเธอเอาไว้
เพื่อรักษาเสียงของฉันไว้ คุณลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
เสียงเพราะๆนั่นไม่ได้เป็นของเธอคนเดียวนะปากีเป็นของฉันด้วย อาชีพและอนาคตทั้งหมดของฉันขึ้นอยู่กับเสียงของเธอ ฉันไม่ได้จะช่วยเธอเปล่าๆหรอกนะเธอต้องตอบแทน ถ้างานสำเร็จเธอต้องพากเสียงให้กับฉัน รับ ข้อเสนอของฉัน ทำไมเธอถึงไม่เข้าใจนะปากี ถ้าจะเอาชนะริมจิมให้ได้เราต้องร่วมมือกันถึงจะทำสำเร็จเขาเป็นคนอันตรายมากเราจะให้เขาชนะไม่ได้ ตอบฉันมาสิปากี เธอจะร่วมมือกับฉันไหม
คุณใช้เสียงของคุณเพื่อให้คนอื่นพอใจ คุณมันโกหก ความจริงที่ออกจากปากของคุณมันน่าตลกจริง
เธอให้คุรุทักษิณากับฉันได้ไหม
ๆ
เอกลับตัดหัวแม่มือขวาของเขาเพื่อมอบให้กับคุรุโทรณาจารย์ ฉันอยากได้กล่องเสียงของเธอ เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดและเธอจะใช้เสียงของเธอไม่ได้อีก
นางฟ้าเงาเสียงจันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:30 น.